คลิปนี้เราจะพาทุกคนครับ ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับในราคาหลักสิบติดตามชมได้เลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ MRT แล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเป็นไงครับ
การเดินทางไปสนามบินด้วยรถไฟฟ้าและรถไฟ Airportlink เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับ เดินตามลูกศรเลยครับ แล้วไปทางออกที่ 1 นะครับ
จะบอกว่าจากใต้ดินเพชรบุรีมีลิฟต์นะครับ สามารถขึ้นมาได้เพื่อไปแอร์พอร์ตลิ้งค์ง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องขนของให้หนัก
แล้วก็เดินตามทางไปเลยนะครับ
เขาบอกว่าจากสถานีเพชรบุรีนะครับ MRT เพชรบุรีไป Airportlink มักกะสันเนาะแล้วไปสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลา 22 นาทีนะ เดี๋ยวดูดิว่าเร็วอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกัน
ราคาค่าโดยสารเนี่ยหลักสิบครับ เรานั่งจากมักกะสันไป สนามบินสุวรรณภูมิแค่ 35 บาทเองครับ
แล้วเราก็มาถึงโดยใช้เวลา 30 นาทีครับ โอเค ถ้าใครมาจากในเมืองนะครับ มาสุวรรณภูมิก็แนะนำให้มาโดยใช้ตัว Airport Rail Link นะ ประหยัดด้วยนะครับ นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับ เป็นอะไรที่เราดีใจมาก เดี๋ยวดูว่าปลายทางเราจะไปที่ไหนนะ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนรอเช็คอินนะครับ ตอนนี้คนที่สุวรรณภูมิเนี่ยเราก็มาเผื่อเวลาประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากเนี่ยดู รอบๆ เราใช้เวลาเช็คอินนะครับ ตอนนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เพราะเรามาแบบก่อนเวลา 3 ชั่วโมงนะเขาบอกว่าช่วงนี้การมาเช็คอินใช้เวลานานมากนะ ให้ทุกคนเผื่อเวลา แล้วเรามาเนี่ยก็คือเป็นเจอกรุ๊ปทัวร์พอดีอะแต่โชคดีว่าคุยคนไทยนะก็เลยได้คิวเร็วขึ้น โอเคทริปแรกเรากำลังจะเริ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนี่ทริปแรกกำลังจะเริ่มแล้วไปเจอกันปลายทางครับ อันนี้คือร้านอาหารนะครับ เมื่อกี้เราไปกินข้าวนะครับ แล้วเราก็พาทุกคนมาถ่ายคลิปนะ ดูว่าที่สนามบินมีร้านอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราอยู่ปีกที่จะไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ร้านอยู่รอบๆ ประมาณนี้ ใครมาสนามบินครับ มีจุดบริการนี่ ให้ชาร์จไฟได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่เกตแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ถัดไปครับ บ๊ายบาย